เรียกทีมแพทย์จากศูนย์ อี เอ็ม เอส
ทีมแพทย์วสองเปลี่ยน
อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบเคสวสี่สิบค่ะ
สองวแปด
จากทีม อี เอ็ม เอส ของวหกกรมตำรวจค่ะ
พี ดี หนึ่งศูนย์สามวสองเปลี่ยน
ขอกำลังเสริมบริเวณที่เกิดเหตุเหตุวสี่สิบ
วสองวแปดวยี่สิบห้าที่หมายเปลี่ยน
โอ้ส่ง จี พี เอส เข้าทางข้อความของกรมตำรวจนะคะ
วสองวแปด
วสิบที่หมายเปลี่ยน
โอ้มาไงวะเนี่ย ดูเล็กดูคนเจ็บเลยเดี๋ยวผมเตรียมของให้โอ้โหแล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ยต้องต้องเราน่าจะต้องประคองขึ้นอ่ะนะตำรวจถึงไหนแล้วเนี่ยตำรวจ
โอ้
เรียกตำรวจจากทีม อี เอ็ม เอส วสองเปลี่ยน
ขออนุญาตประคอง
ครับ
ให้ให้ทำการรักษาก่อนไหมหรือจะเอาขึ้นรักษาบน
วสองเปลี่ยน ตอนนี้วยี่สิบสามจุดเอ่อจุดเหมืองแล้วเปลี่ยน
จุดจุดเกิดเหตุอยู่ที่เก็บปูนะครับอยู่ที่เก็บปู
เดี๋ยวดูอาการให้
ก่อนจะเข้าพาเลโต้อะฮะ
นั่งบน stretcher ได้เลยค่ะ ไปที่หลังหลักด้วยค่ะ
เออสิบสองครับ
สองใช่ไหม
โอ้ยปวดขาจังเลยครับ
มีการเจ็บบริเวณแขนและขาเพราะปกตินะคะ เดี๋ยวจะทำการรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็คองขึ้นไปขึ้น stretcher ด้านบนนะคะ
ครับโอ้ยรู้สึกแขนขวามันปวดปวดแป๊บๆครับ
ขยับได้ไหมแขนขวาครับ
ไม่ไม่ได้ครับบอกเลยตึงมากเลยครับตอนนี้
ให้ยาชาแล้วก็ให้ยาแก้ปวดไปนะคะ
ครับดีขึ้นมานี่นะครับแต่แขนยังขยับไม่ได้ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวคุณกินจิคุณกินจิ
อันนี้วสิบที่หมายแล้วเปลี่ยน
ประคองคนไข้ขึ้นไปให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยว stretcher ขึ้นไปอ่าคนไข้รบกวนลุกนะครับใช้ฟังก์ชันสิบสี่ครับแล้วเดี๋ยวจะให้ทีมดับเพลิงประคองขึ้นไปให้
เป็นยังไงบ้างครับ เออครับ
อ่าโทรส่งเคส
ค่ะคุณตำรวจ
ช้าๆครับช้า
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีดี
สถานการณ์
น่าจะเป็น
ตึงแขนขวาขาแบบเจ็บๆนิดหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาตทำการรักษานะครับ
ครับ
ที่ขาจะมีบาดแผลถลอกนะครับแต่ที่แขนจะจากการสังเกตน่าจะมีผิดรูปนะครับ
ระวังรถครับระวังรถ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ถอยแล้วถอย
เดี๋ยวดับเพลิงอย่าเพิ่งถอยนะ
ถอยมาตั้งหลักไหม
เพิ่มไปน่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอดูที่แขนหน่อยนะ คนไข้คนไข้ถอดเสื้อได้ไหม ยอดอะถอดเสื้อเน็กไทก็ไม่ออก โอเคนะครับตอนนี้ทำการพันดามเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะทำการเคลื่อนย้ายไปส่งโรงพยาบาลนะครับ ใช้ท่านอนนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
คุณหมอคุณตำรวจครับ
เอ่อครับกำลัง
เดี๋ยว จะทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งที่โรงพยาบาล
ได้ครับ
พินบ็อกนะครับ
อะไรนะครับ
จะทำการส่งผู้บาดเจ็บ ที่โรงพยาบาลพินบ็อกนะครับ
อ่ารบกวนคุณซีกับคุณ เกนจิไปดูอีกเคสหนึ่งนะคะแล้วก็นำไปส่งที่โรงพยาบาล
เอ่อขอทราบวอหนึ่งด้วยเปลี่ยน
อ่าว่าหนึ่งเดี๋ยวให้คุณเกนจินำไปก็ได้ค่ะ เคสจะอยู่ใกล้เขาบริเวณลานจัดกิจกรรมเล็กค่ะอยู่แถวๆเขาเป็นพื้นที่ว่างถ้าสังเกตในแมป จะอยู่ด้านบนของเวที เรียกโรงพยาบาลจากหน่วย อี เอ็ม เอส
พยาบาลวสองเปลี่ยน
รับผู้ประสบเหตุแล้วค่ะกำลังวยี่สิบห้าโรงพยาบาลเปลี่ยน
โรงพยาบาลวสองแปด
เรียกโรงพยาบาลจากโซน อี เอ็ม เอส เปลี่ยน
วสองเปลี่ยน
วยี่สิบสามสนามม้าเปลี่ยน
นั่งนะ
โรงพยาบาลรับทราบวสองแปด
ห้องไหนครับ
ฉุกเฉินหนึ่ง
เชิญคนไข้เดี๋ยวคุณเดียนประคองคนไข้ขึ้นเตียงนะครับ คุณหมอครับ
ครับ
ผมขออนุญาตส่งเคสด่วนนิดนึงมีอีกเคสนึงรออยู่นะครับ
ค่ะ
ที่เกิดเหตุนะครับเป็น รถพลัดตกหน้าผานะครับผู้บาดเจ็บนะครับ
ค่ะ
แรกพบเนี่ย แรกพบนะครับไม่ อ่ะ แรกพบหมดสตินะครับ
ค่ะหมดสติค่ะ
แล้วก็ มีอาการแขนด้านขวาผิดรูปนะครับท่อนล่างนะครับ
แขนผิดรูปค่ะ
แล้วก็มีบาดแผลถลอกที่ขานะครับหน้าอกบริเวณมีการ
อ่ะ
ปวดช้ำ
ค่ะ
คนไข้หลังจากฟื้นคืนสติและถามตอบรู้เรื่องดีนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เจอเคสไหมครับทุกคน
กำลังไปครับผม มันหมดกลางทางครับ
ไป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 
เออคุณจอห์นครับ
ตอบมาตอบว่านะ
สองครับ
เออมันเป็นเคสบนภูเขาอะครับ
วอสิบห้าหรือไม่ครับ
ว่าสิบห้าผู้ป่วยหรือไม่
ขึ้นมาไงวะเนี่ย
เขาอยู่บนภูเขาอะครับ
อ่าสิแล้วจะขึ้นไปไงครับเนี่ย
ใช่ใช่ผมว่าหาทาง
วอยี่สิบสี่ตอนนี้ยังไม่เห็น ผู้บาดเจ็บ ตรวจสอบเปลี่ยน
ขอเดินเช็ค
สองเปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยน
ผมว่าเขาน่าตกเขาเสียชีวิตนะครับ
ใช่ครับผมคิดว่าอย่างไรครับน่าจะต้องหาแล้วครับ
เอ่อผู้เสียชีวิตคนนี้ผมไม่เจอ
ต้องหาก่อนครับใจเย็น
ใช่ผมไล่ตรวจสอบเหมือนกัน เสียชีวิตบนภูเขา อ่าต่อไปก็เป็นผมนี่แหละครับ ผมเห็นพิกัด เอาพิกัดเดินหน้าไหมครับ ที่ตรงนี้ครับ มันชี้ไว้ แล้ว นั่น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 อ่าโอเค อืมสวย
เรียบร้อย
ซีเจเกอร์ขอวหกเกนจิทาริยะครับเปลี่ยน
เกนจิตาคิยะสลบไปแล้ว
อ้าว
เล็กเต็มตัวด้วยเคลื่อนย้ายคนเจ็บด่วน
สอง
อ่ะออกมาไปแล้วมั้งเนี่ย เด้งหน่อยเด้งหน่อยโอเค เรียกโรงพยาบาลจาก อี เอ็ม เอส เปลี่ยน
ก็สองเปลี่ยน
เจ้าที่ได้รับบาดเจ็บจากการค้นหา ระหว่างจะทำการเคลื่อนย้ายไปส่งโรงพยาบาลเปลี่ยน
สองแปด
เล็ก เรา เราจะขับรถคันไหน ถ้าทางดูแล้วจะต้องขับรถพยาบาลขับรถดับเพลิงนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะทำการปลุกเขาขึ้นมาก่อน เอาทับอีกเออขยับ stretcher เร็วๆ
โอ้ยโอ้ยปวดหัว
โอ้โดน stretcher ทับหัวเฉย อ่ะไปนอนเดี๋ยวเราจะพาคุณไปส่งโรงพยาบาล ขอให้ดีหน่อย
เรียก อี เอ็ม เอส
สองค่ะ
เปลี่ยนพร้อมรับผู้ป่วย
ขอไอดีหน่อยขอไอดีหน่อย
สาม
เก้า
โอ้เจ็บไม่มาก นะแต่นายจะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะนะ ไหนขอเราดูศีรษะหน่อย
เดี๋ยวหนูเล็กไปซ่อมรถดับเพลิงรอนะ
โอเคครับ เจ็บตรงไหนเพิ่มไหมนอกจากแขนนั่นหลอกกับหัวแตกเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกัน เล็กเสร็จยัง
ใช่แหละ
โอเค ว่าไงครับ
หัวสองเหรียญ เจเจเกอร์ขอวหกกับทาง อี เอส ช่วยเปลี่ยน
ว่าสองคุณตำรวจซิกเจเกอร์
อ่า ตอนนี้ ผมรถพังครับ
เดี๋ยวผมไม่ช่วยครับเดี๋ยวไปช่วยโอเคเดี๋ยวคุณซิกเจเกอร์รออยู่นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะ
จากการ
ไปหา
อ๋อ อ่าตอนนี้ ผมอยู่ใกล้ๆกับ หมอแล้วครับ
ครับอยู่ไหนฮะ อ่ะ เอามาของซ่อมไม่ของซ่อม เฮ้ยลิ้นพันเฉย นะครับแล้วรถคุณอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ทางนู้นครับเดินไปสักหน่อย
อ่ะไปเดี๋ยวผมไปส่งไปเพราะเดี๋ยวผมจะต้องเอาเจ้าที่ที่บาดเจ็บจากการค้นหาตะกี้ไปส่งโรงพยาบาลด้วยนะ ไปขึ้นมา โรงพยาบาลตอนนี้กำลังจะเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นเจ้าที่นะครับนำยี่สิบห้าโรงพยาบาลพิงบ็อกเวลานี้ครับ
เขาตอนนี้ก็ยังไม่หายังหาไม่เจอใช่ไหม
อ่าน่าจะไม่อยู่แล้วครับ แต่รถคุณซิงอยู่ไหน
เจ้ยรถหาย
หายจริงไหมเนี่ย
ใช่
จะไปด้วยกันนี่แหละ
ที่ อี เอ็ม เอส ร้อยยี่สิบสามบริเวณไตเปลี่ยน
คุณซิงตอบว่าไหนอยู่ย่านบ้านคนรวยครับ วยี่สิบสามบ้านย่านคนรวย
ร้อยยี่สิบสามย่านบ้านคนรวย
ทำไมผมรู้สึกแปลกๆนะเมื่อกี้เหมือนอะไรกระแทก
อ๋อจังหวะ มันลงเนินอ่ะ
ฉุกเฉินหนึ่งเลยครับ
ครับ
สะดุ้งเลยผมจะหลับอยู่
<laughs> อ่ะเชิญไปนอนเตียงนู้นเลยครับคุณเดียนฝากประคองคนไข้หน่อยใช้ฟังก์ชันสิบสี่ครับลุกจากเตียงโอเค คุณหมอเลมอนครับ
ค่ะ
เป็นเคสเจ้าหน้าที่นะจากการค้นหาผู้บาดเจ็บที่ว่าน่าจะตกเขานะครับแต่ไปถึงแล้วไม่พบนะครับผู้บาดเจ็บ
ค่ะ
นะครับเป็น
ค่ะ
ตกมานะครับมีบาดแผลถลอกที่แขนนะครับแล้วก็มีบาดแผลแตกที่ศีรษะนะครับไม่ไม่สลบนะครับไม่สลบ
ไม่สลบค่ะ มีสติ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
แล้วมีอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับเท่านี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหมอขอลามือสักครู่นะ
คุณตำรวจซีครับ
ว่าอย่างไงครับผม
กรณี เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บต้องแจ้งข้อมูลไหมครับ
แจ้งครับ
ก็คือพลัดตกมาจาก บนเขานะครับมีการกลิ้งถลายลงมานะครับบาดเจ็บที่แขน ด้านซ้ายนะครับแล้วก็บาดแผลแตกที่ศีรษะนะครับรู้ตัวรู้เรื่องดีตลอดนะครับ